ครับ มื้อนี้พอดีครับ ทุกคนมาเห็นสวนคะน้าป๋าภาพครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งศัตรูพืชคะน้านะครับ ศัตรูตัวร้ายของคะน้าเลยนะครับ ทุกคน คนที่รู้อยู่แล้วก็ขออภัยครับ แต่คนที่บ่รู้เนี่ยก็จะบ่เคยเห็นอีหลีว่ามันเป็นจั่งใด กำลังเหลียวหาครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ครับ เป็นตัวเลย นี่ครับ ร่องรอยการทำลายของเขาแบบนี้เลย นี่ครับ ตัวนี้มีสองตัวเลยทุกคน เดี๋ยวเลย แป๊บนึงครับ จับกล้องครับ เบิ่งดีนะครับ นี่มีสองตัว นี่ครับ มีสองตัวดำๆนะครับ นั่นแหละ นี่ เดี๋ยวจะชี้ที่เต้นดอกเลยนะครับ นี่ไปละ <coughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด จับบ่ทัน ไปอลาด ศัตรูพืชคะน้าครับนี่ นี่ครับนี่ อยู่ตัวน้อยๆ สิมีตัวลำๆจับอยู่นะครับนี่ นั่นละ นี่ครับ นี่ถ้าเราเห็นนี่ นี่แม่นเลยนี่ครับ นี่ไปแล้ว เมื่อกี้นี่ มันสิจ่อจนใบเป็นฮวงสิเลยครับทุกคน ถ้าคุมบ่ได้นะ ศัตรูพืชตัวร้าย ศัตรูตัวฉกาจของผักคะน้านะครับ สำหรับ โอ้ ตัวนี้ตัวทำลายเลยครับ กินอย่างเดียว พุ้น เขาเอิ้นหมัดครับทุกคน หมัดมันก็คือหมัดนั่นแหละ แต่มันเป็นหมัดกินผัก บัดยามเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันสิกระโดดดงๆไปเลยครับทุกคน บ่ทันดอก แมงอันนี้ ไวครับ ศัตรูตัวร้ายของผักคะน้า พุ้น โอ้ เราปลูกหลายอยู่เด้ ปลูกหลายอยู่ งามเลยล่ะผักเราก็ได้ ห่างดี แต่ว่าเดี๋ยวสิขึ้นไปบอกเราอยู่ว่าหมัดลงแล้ว พุ้นลงหญ้าทวนๆอยู่ทุกคน <laughs> ผักคะน้าป๋าภาพครับ ความห่างเราน่าจะหย่อนแล้วนี่ครับ นี่พอดี พอดีของเราเลย คะน้านี่ ถ้าเอาหญ้าได้นี่ผ่านเลยครับ แต่ว่าหญ้าบ่มีเด้ สังเกตเบิ่งแล้ว สิเป็นต้นของเราอยู่ โอ้ นี่ ผู้เฮ็ดผู้นะ โอ้ <laughs> อ่านแล้วมันยังกระจุ่มกระจุ่ม <laughs> เดี๋ยวก่อนก็ นี่ไหม สงสัยในเหีย <laughs> สงสัยในเหียลงนี่ โอ้ มาตรฐาน สงสัยเฮ็ดถุงมาในเหียลงนี่ <laughs> นี่ครับเนาะทุกคนเนาะ คนเมืองหนาวก็พอดีเลย ได้โอกาสพามาเบิ่งคะน้า สิว่าบ่เป็นตาได้บ่แม่นนะครับ จากเพิ่นหย่อนแล้วมันเป็นตาได้อยู่เนี่ย คนเมืองหนาวสังเกตแต่สิเป็นตาได้อยู่ แต่หมัดติหลายคัก หมัดหลายจัง โอ้ ของแท้อยู่ตัวละ ถ้าออกนี่ก็สิได้อยู่ ห่วย ถ้ามันได้เบิดเต็มนี่สิได้เกือบ 100 ถุงเลยครับนี่ทุกคนครับ คะน้านี่ 100 กว่าพุ้นละ เพราะว่าพื้นที่มันได้อยู่ฮอดล็อกทั้งเทิงพุ้น อ่ะ มันหมานครับ พ่อภาพ